ก็เหมือนในไอจีนะเราก็รักโลกเนอะไปแต่ธรรมชาติเนอะขึ้นเหนือล่องใต้
เออเข้าเลยเหรอ
ใช่ไปเที่ยว
เริ่มเลย เริ่มเลย
เริ่มเลยค่ะ
อ่ะไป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 
ใช่ค่ะคือใหม่เที่ยวก่อนเพราะว่าเดี๋ยวใหม่จะเปิดกล้องละครแล้วไง
อ๋อเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวจะไม่ได้เที่ยวแล้วใช่
หลายหลายหลายคนถามว่าเราใช้สายการบินอะไรทำไมเราวาร์ปเร็วขนาดนั้น
บางทีก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นสต็อกอะทุกคนแบบเหมือนใหม่ลงไม่ทันอะ
เออ
รูปเยอะ
อ่ะเราเราขึ้น
รูปเยอะ
ไปไหนมาบ้างไปไหนมาบ้าง
เหนือก่อนขึ้นเหนือ
ไปแม่ฮ่องสอนค่ะแล้วก็ไปเขาใหญ่แล้วก็ไปทะเล
อืม
แต่แต่ใหม่เที่ยวเพราะว่าใหม่ตุนไว้ก่อนไงเดี๋ยวจะทำงานใช่ ไม่การท่องเที่ยวต้องเข้าใหม่แล้วไหมอะ
เออขายงานเลยเหรอ ขายเลยเหรอ
แต่ว่า แต่ว่าทะเลมันก็จะเค็ม
เอ้าสวัสดีค่ะ
แต่ทะเลมันเค็มก็เป็นหวานนะเพราะแต่ละคู่เขาก็จะมีภาพสวีทเราก็ไม่แพ้กันนะจ๊ะ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยใช่นิดหน่อยค่ะ
เออ
ไม่ค่อยมีรูปคู่ <laughs> ส่วนใหญ่ให้ลุงเป็นตากล้อง
แล้ว แล้วจะมีลงอีกไหมครับลงเยอะอีกไหม
หมดแล้วค่ะทุกคน <laughs> ทริปนี้หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
เอาเอาเอาทะเลก่อนเราไปเน้นตรงทะเลแล้วกันเนาะใหม่เนาะ
รูปหมดแล้ว ได้ค่ะ
เออเป็นยังไงคะภาพมันแบบว่าเออค่อนข้างที่จะแบบว่าได้แบบได้อารมณ์ถูกใจแฟนคลับ
อันนี้คือจะถามว่าเป็นพรีเวดดิ้งเหรอ
เออ
เอออะไรงั้นหรือเปล่า
ได้
คนลุ้นเลยนะ
ไม่มีไม่มีค่ะก็เป็นภาพเออไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเที่ยวแบบมิ้นท์เหมือนเดิมทุกปี
จริงๆใครถ่ายภาพคู่ให้เราอ่ะ
ผัดกันผัดกันมีมิ้นท์ด้วยมีตากล้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยผัดกันใช
อ๋อ่
มีตากล้องค่ะมีตากล้องถ่ายให้
อ๋อ แต่ว่าคอมเมนต์นี่เป็นคอมเมนต์ใหม่เองเนาะ
ใช่
ไม่ไปคอมเมนต์ได้ไม่ไปไอ้นี่เองเลยเปล่า
ไม่คอมเมนต์อะไรนะ
ข้างรัก
คนข้างรักอ่ะ
อ๋อใช่เพราะว่าใหม่อ่ะเลื่อนไอจีพี่เต๋อแล้วอ่ะ เหมือนมีแต่รูปคู่ <laughs> มันก็เลยแบบพี่เต๋อต้องลงรูปตัวเองบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คลั่งมาก
อันไหนที่มันสื่อให้รู้สึกว่าเขาคลั่งมาก
คือก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกค่ะแต่ใหม่ก็แค่รู้สึกว่า ทุกๆวันมันก็ดีอะไรแค่นั้นเอง
แล้วมีความเขินยังไงบ้างคะเวลาเขาแบบเขาข้างรักกับเราเนี่ยใหม่
ไม่ไม่เคย
ไม่เขินแล้วเหรอ สี่ปีแล้ว
ไม่เคย
เราอยากให้อยากให้เขาข้างรักหรือข้างเรามากกว่า
ทั้งสอง เอาหมดเลย
เออ
เอาหมดเลย
แต่ก็ชอบเนาะ
<laughs> เอ้ยเหมือนเชียร์มวย
แต่ก็ชอบใช่ไหม แต่ก็ชอบใช่ไหมที่แบบพี่เขาแบบคลั่งรักขนาดเนี้ย
จ๋า ดีค่ะก็ไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหนไง
โอ้ยเสียงอ่อย
<laughs> ใช่ค่ะใหม่ชอบแกล้งนางแบบแกล้งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆเวลาโดนแซวเรื่องข้างรักระหว่างใหม่กับพี่เต๋อใครเขินมากกว่ากัน
หมายว่าเขานะ ต้องเป็นพี่เต๋อพี่เต๋อน่าจะเป็นคนขี้เขิน
แต่เขาก็ลงรูปคู่เยอะมากกว่าเรานะ
<laughs> ใช่
เออ
ไม่รู้เหมือนกันทำไม
แล้วเขาว่าไงพอใหม่มาบอกว่าเออพี่เต๋อลงรูปตัวเองบ้างเถอะลงแต่รูปคู่อะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยค่ะแล้วส่วนใหญ่ที่ลูกเขาชอบเขาก็จะเป็นลูกคู่อะไรเงี้ย
เออ
ส่วนใหญ่ที่เขาชอบอะค่ะใช่ชอบขโมยมือถือใหม่ไปส่งลูกคู่แล้วก็เอาไป
เออ
ไปดูเองอะไรอย่างเงี้ย
เวลาไปเที่ยวด้วยกันเรามีแบบบังคับว่าพี่เต๋อไปถ่ายคนเดียวบ้างเถอะอะไรอย่างเงี้ยได้มีรูปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มี ตลอดเลยดาวิถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่ก็ไม่ลง
ไม่ลง
ไม่
ใช่
ไม่ไม่คิดว่าสี่ปีมันหวานขึ้นไหมจ๊ะ
หมายว่ามันไม่ใช่มันก็หวานขึ้นแล้วมันก็สนุกขึ้นมีความสุขขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแบบ มีหลากหลายที่แบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ลุงเขาดูจะเอ็นดูเราแบบมากยิ่งขึ้นอยากจะลงแบบเผย moment หวานออกสื่อแต่เราก็แบบว่าจะแบบเรียบๆง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใหม่ก็จะมีแบบ คือก็ก็ก็เหมือนมีความชอบส่วนตัวว่าแบบเราก็อยากเราอยากแชร์ประมาณนึงแต่ก็ไม่อยากแชร์เยอะเกินไปกลัวแบบทุกคนจะแบบเบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
กลัวมันเหมือนเป็นแบบประวัติศาสตร์ของคู่รักแต่ละหลายคนนี้เกี่ยวไหม
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเออ
มันก็แบบว่า กลัวแบบจะรักๆเลิกๆอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวไหม
ไม่ไม่น่าไม่น่าไม่น่าก็คือเราเต็มที่นะวันเนี้ยค่ะเต็มที่ให้มันที่สุด ในในแบบ
เออเอาดูดูแลไมค์ในเอ็นด้วยลูก
น้อง พี่ขอโทษนะ
หลุดไม่ไปออกจากมานิดนึงก็ได้โอเค
พี่ขอโทษ ดูแลดูแล
เออ
moment นี้ให้ดีที่สุดก็เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอนาคตก็เป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออ อืมแต่ความมั่น
พี่เต๋อเขาเขินไหมคะถ้าเขาแบบโดนแซวว่าเป็นคนคลั่งรักอะไรเงี้ยความความรู้
พี่ต้องไปแซวเขา
เออไม่ค่อยเจอสิ
แล้วพี่พี่มาบอกหนู
เขาพูดแต่เขียนบทอยู่ไง
เออเจอแต่ใหม่ไง
เออเขาไม่บอกมาเลยอ่ะ
จริงๆเขาแบ่งเวลายังไงเขาบ้างเพราะเขาต้องเขียนบทด้วยแล้วเขาต้องไปเที่ยวกับเราด้วยเขาแบ่งเวลาให้เรายังไง
อืม
หนูให้เขางานเป็นหลักไปก่อนค่ะเหมือนเขาที่ให้หนูงานเป็นหลักแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
เออเออ มีเคยอ้อนพี่เขาแบบเขียนบทให้ใหม่บ้างอะไรเงี้ยมีไหม
เขียนเพื่อใหม่
เออ
ทุกคนว่าไงล่ะ
เออ
จริงๆใหม่อยากให้เขาเขียนมาเพราะเขาเขียนทุกเรื่องก็ร้อยล้านทุกเรื่องนะ
ใช่ค่ะใช่ใหม่อะทุกวัน อยากมีโปรเจกต์อย่างนี้จังเลยเนาะไม่รู้เมื่อไหร่จะมีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดได้ฟังทุกวัน
อืม
แล้วพี่เต๋อว่าไงคือหรือไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
จะมีโอกาสไหมรู้ถ้าวันหนึ่งแบบว่าจู่ๆแบบพี่เต๋อเป็นคนเขียนบทให้เราเล่นอะไรอย่างเงี้ย
หวังว่าค่ะเพราะว่าใหม่อ่ะรู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนมีความสามารถมากใหม่ก็ ใหม่ใหม่ก็อยากจะเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของพี่เขาเพราะใหม่ก็อยากทำงาน <laughs> ทำงานกับคนเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีโอกาสนะคะพี่เต๋อ
จริงๆบอกพี่เต๋อไหมว่า
<laughs> ก็เขียนให้ใหม่ด้วย
มาอยากได้แนวไหน
ใหม่เหรอ
อืม
ใหม่ได้ทุกแนวเลยอ่ะใหม่ได้ทุกแนวแล้วแต่ว่าเขาอยากจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีแนวโปรดไหมที่แบบว่าเอออยากให้พี่เต๋อเขียนให้เราถ้าเป็นพี่เต๋อเขียนคงดีนะอะไรอย่างเงี้ยแนวไหนคะลูก
เขาเก่งเรื่อง comedy นะ comedy น่าจะดีอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่ะถ้าเขาเก่ง comedy เขาก็ต้องเล่นเองด้วยดิ
เออ ก็ได้ ได้ค่ะได้
เขียนเองเล่นเอง
ได้ได้
จะมีไหมครับ comeback มาเล่นคู่กันอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีผู้ใหญ่ติดต่อไหม
ต้องรอต้องรออนาคตค่ะอะไรก็เป็นไปได้
ถ้าคราวนี้กลับมาเล่นด้วยกันมันจะเขินไหม
นั่นสิ
feel มันจะเปลี่ยน
หลังๆหนูก็บอกกับพี่ว่าหนูน่าจะเล่นกับพี่ไม่ได้แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
ใช่ ใช่ อะไรนะ ไม่อยากมีซีนทะเลาะ
อ๋อ เดี๋ยวกระทบกันทางจิตใจ
แต่ถ้าซีนรักๆอย่างเงี้ยได้
เต็มที่
เออแล้วใหม่แล้วหลังจากนี้มันจะมีแบบว่าทริปแบบไปเที่ยวด้วยกันหรือไหมหรือว่าอันนี้ทริปที่ผ่านมาล่าสุดคือส่งท้ายแล้วปลายปี
อันเนี้ยดาวิดาวิเป็นทริปหมดแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่าดาวิกำลังจะเปิดกล้องแล้วคือนับดาวเปิดไปแล้วสองคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดือนปีหน้านี้ก็จะเต็มที่กับการถ่ายละครแล้วก็ทำโปรเจกต์เรื่อยๆให้แฟนคลับได้ดูกันค่ะ
อ่า
อันนี้ถือเป็นทริปปีใหม่ล่วงหน้าเลยเหรอครับ
จ๋า
ที่เราไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะหลังจากปีใหม่ไม่ยังไม่ได้วางอะไรเลยเต็มที่ พี่ๆไปเที่ยว ไปเที่ยว
ใช่เนาะเดี๋ยวมันจะปิดแล้วเนาะ
ไปเที่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไป
เอามาแล้วมาแล้วเอาก่อนเอาก่อน
อ่ะหลายหลายคนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเห็นภาพเบื้องหลังคือนับดาวแล้วแบบน่ารักมากเคมีกับไบร์ทเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
จริงๆเริ่มถ่ายไปแล้วเนาะใหม่
เริ่มถ่ายไปสองคิวแล้วค่ะเต็มที่มากๆนับดาว in concert
เออ
คือ in concert ภาษาละครก็คือทุกซีน
เออยังไง
ทั้งวัน นับดาวทุกซีนเลยค่ะแต่สนุกมากค่ะบรรยากาศในกองถ่ายคือแบบ ทุกคนเป็นกันเองแล้วก็นักแสดงทุกคนตั้งใจมากๆค่ะสนุกสนุก
เล่นกับเด็กมันกระชุ่มกระชวยไหมจ๊ะ
เออ
อย่างนี้เลยเหรอ
เออตกใจ
เล่นเล่นกับใครก็กระชุ่มกระชวยค่ะ
แต่เทรนมันกำลังมาเนอะเทรนแบบว่าเออแบบนางเอกอายุมากกว่าพระเอกอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อน เพื่อน
เฮ้ยเอาวัยเดียวกัน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไบร์ท
อ๋อเวลาเจอกันทักยังไงคะ
เฮ้ย
ไม่เพื่อน
เฮ้ยเนี่ย
แทนตัวเองว่าอะไร
ใช่ไบร์ทเดินมานี่เลยตบบ่าเลย
เออ
ตอนเล่น ตอนเล่นค่ะเป็นเพื่อนค่ะใช่เป็นเพื่อน
ไม่แทนตัวเองว่าพี่เนาะ
เร็วกว่าพี่ <laughs> ก็เป็นพี่ค่ะเป็นพี่ใช่น้องตั้งใจจ๋า
เห็นความตั้งใจของเขาไหม
ไบร์ทหรอไบร์ททุ่มเทมากค่ะเรื่องนี้ตั้งใจมากใช่แฟนคลับต้อง
อืม
happy
เห็นแบบว่าช็อตที่แบบปล่อยออกมาแบบว่าเบื้องลงเบื้องหลังแฟนคลับก็แชร์กันเยอะพูดถึงกันเยอะเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วว่าการทำคือมันแบบเรามั่นใจแค่ไหนกับการที่แบบว่าถ้าได้ดูแล้วคือแบบแฟนๆต้องฟินแน่นอนอะไรเงี้ยน้องใหม่
ใหม่ก็จะตั้งใจเต็มที่หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะ เนาะ
ไม่ยังมีความกดดันมาด้วยความที่เป็นใหม่กับไบร์ทมาเจอกัน
กดดันไหมหรอ ถามว่ากดดันไหมก็มีบ้างแต่เราจะเอาคำกดดันทุกอย่างมาเป็นแรงผลักดันแล้วกันนะแบบเราจะตั้งใจทำให้เต็มที่มันแน่แหละออกมามันอาจจะมีคนชอบไม่ชอบแต่ว่ายังไงแล้ว นักแสดงจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ
มีคุยกับไบร์ทมา ว่า
มีเรานักแสดงทุกคนอะคุยกันหมดเลยค่ะว่าแบบว่าเออจะออกมาเป็นแนวไหนทำยังไงอะไรเงี้ยเราแชร์กันก็แชร์กัน บางเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ อืมเราก็คุยว่าแบบเราก็ทำเต็มที่นะอะไรเงี้ยค่ะ
จานด่วนเลยมะจานด่วนเลยมะ
น่าจะด่วนอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่ามีคิว on แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเพิ่งถ่ายไปได้นิดเดียวแต่ว่า
แต่วันนี้ก็คือด่วนเรื่องเนาะ
ใช่ค่ะด่วนแล้วก็ไม่รู้จะได้ถ่ายทำต้นปีหน้าจะได้ถ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ
กังวลอยู่เล็กน้อย
กังวลกังวลค่ะแต่ว่าก็จะหวังว่า
แสดงว่าหลังจากนี้ก็ต้องรีบอัดคิวอัดอัดให้รีบถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวโอไมครอนจะมาอย่างนี้เหรอ
จะให้ทัน <laughs> ไม่เกี่ยวค่ะแต่ว่าไม่เรียกว่าอัดดีกว่าเรียกว่า ตอนนี้บทมาค่อนข้างเยอะเราก็สามารถถ่ายทำได้เลย เราก็จะรีบถ่ายทำให้ทุกคนได้ดูกันเร็วๆคือนับดาวค่ะ
กี่เรื่องคะปีหน้า
ร้อยเรื่อง
เรื่องเดียว
อ้าวโห
ไม่เรื่องเดียวที่ถ่ายทำค่ะแล้วก็เดี๋ยวมีโปรเจกต์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อีกอีกด้วยค่ะใช่แต่ว่ายังแบบบอกไม่ได้
แต่ไม่มีแผน go inter ใช่ไหมจ๊ะ ที่แบบปีหน้าเหมือนประเทศมันจะเปิดมากขึ้น
<laughs> คือถ้าถ้าไม่มี
เขามีติดต่อมาไหมจ๊ะงานต่างประเทศ
มีค่ะมีแต่ว่าถ้า ถ้าไม่ไม่มีสถานการณ์ที่น่ากลัวอย่างเงี้ยอาจจะได้ไปค่ะแต่ถ้าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็อยู่ที่ไทยค่ะไม่ได้ไปไหน